สวัสดีครับ Mister Bear Bangkok ครับหมายเลข สามสิบห้า ครับโอ๊ต SANTI KENGSUWANIG ครับก็วันนี้ที่มาประกวดครับเราอยากจะเป็นหนึ่งคนที่ข้ามขีดจำกัดขีดจำกัดครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าแต่ก่อนผมไม่เคยส่งประกวดนางงามเหมือนกันเรารู้แล้วเราก็เข้าใจมันมากขึ้นเราทำให้เราอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองครับในวันนี้ครับก็เลยเลือกที่จะมายืนบนเวทีนี้ครับ
คิดว่าตัวเองเป็นหมีแบบไหนครับ
อ่าถ้าในมุมของโอ๊ตนะครับโอ๊ตคิดว่าตัวเองเป็นหมีแบบ cub ครับ ซี ยู บี ที่แปลว่าเป็นเอ่อหมีที่อายุยังไม่ยังไม่ถึงสามสิบห้าครับผมก็เป็นไซส์ตัวเล็กน่ารักครับผม
คิดอย่างไรกับคำพูดที่ว่า เอาไปเลย แสดงว่าต้องไปอีกงานเดียว อ่าไม่เลยเขาไปตก อ่ะ สามสองหนึ่งคิดอย่างไรกับคำว่าผอมเกินไปกับอ้วนเกินไปครับ
คิดว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรจำจำกัดกับคำว่าผอมเกินไปหรืออ้วนเกินไปครับแต่ละคนมีรูปร่างของเฉพาะบุคคลอยู่แล้วความผอมก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนคิดยังไงมองเห็นแบบไหนสำหรับโอ๊ตครับโอ๊ตเป็นคนหนึ่งที่โดนบูลลี่กับเรื่องของหุ่นรูปร่างออกมาทำให้เราแค่รู้สึกว่าไม่กล้าที่จะประกวดเลยครับแต่พอเวทีนี้เปิดโอกาสครับโอ๊ตก็เลยมองว่า ดังนั้นเราควรจะพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ครับว่าความผอมความอ้วนไม่มีผลต่อเรื่องในการ ดำรงชีวิตในปัจจุบันครับผม
การบูลลี่ในเหตุการณ์ไหนที่รู้สึกว่าหนักที่สุดสำหรับเราแล้วเราผ่านมันได้อย่างไร
ถ้าเรื่องการบูลลี่ใช่ไหมครับ จะเป็นถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงคือคุณแม่ครับคุณแม่บอกอยู่เสมอว่า แกเป็นดาราไม่ได้หรอกแกเป็นนักร้องไม่ได้หรอกเพราะว่าหุ่นแกก็ไม่ได้หน้าแกก็ไม่ได้แล้วทำให้ผมรู้สึกมันเฟลจนผมไม่กล้าที่จะประกวดเลยอะครับ
แล้วเราผ่านเหตุการณ์มาได้อย่างไรเราใช้วิธีอย่างไรกับตัวเอง
เราใช้วิธีดูแลตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นบางครั้งก็คือมีการเข้าคลินิกบางครั้งก็คือมีการรักษาสมดุลความเอ่อน้ำหนักความอ้วนความผอมอยู่ตลอดเวลาบางวันก็จะมีคนที่ชมว่าผอมบางวันก็จะมีคนว่าอ้วนขึ้นนะแต่มันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นแล้วเราก็กล้าที่จะเผชิญมันครับผม
อ่าให้ให้เลือกระหว่างคำว่ารักกับความรักจะเลือกแบบไหนเพราะว่าอะไรครับ
ถ้าให้เลือกระหว่างรักกับถูกรักใช่ไหมครับเราอยากเป็นคนที่รักครับผมเลือกคำว่ารักมากกว่าคือจริงๆแล้วคำว่าถูกรักมันดีไหมมันดีแต่ถามว่าการที่เรารักก็เปรียบเสมือนเรารักเขาเขารักเราไม่จำเป็นต้องมากับจำกัดครับว่าถูกรักเป็นยังไงแต่ถ้าเราให้ใจกันให้กำลังใจกันส่งต่อความรักให้กันและกันก็จะทำให้สังคมมันดีขึ้นครับผม
สุดท้ายฝากขอบคุณใจและฝากเรื่องทางการติดตาม
ครับก็ก็ขอฝากกำลังใจจากทุกคนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนมีคนที่เชียร์อยู่แล้วแต่ถ้าจะดีมากครับหันมาเชียร์ผมก็ได้ครับโอ๊ตครับ Mister Bear สามสิบห้าครับ Facebook ครับโอ๊ตตุ้ยคุงครับ ไอ จี ครับ O O A T underscore U I ครับและก็รวมไปถึงครับ TikTok ก็คือโอ๊ตตุ้ยคุงเช่นกันครับผม